ข่าวคราวในวงการบันเทิงนะคะ บอกได้เลยนะคะ ช่วงนี้
ค่ะ
ประเทศจะเปิดแล้ว
โอ้
เออพอประเทศเปิดปุ๊บวงการบันเทิงก็คึกคัก
คึกคักครึกครื้นสนุกสนานมากเลยทีเดียว
ใช่ ห้า
ต้องบอกเลยนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นละครเอ่ยนะคะหรือว่าซีรีส์เอ่ยจะซีรีส์วายซีรีส์อะไรก็ตาม
อ่ะ
ตอนนี้นะคะเรียกได้ว่าเป็นการเปิดกล้องถ่ายทำแล้วก็มีโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่หลาย
โอ้
หลายค่ายหลายโปรเจกต์มาชนกันเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะเริ่มต้นข่าวแรกอันนี้เราจะพาไปพูดถึงนะคะเรื่องราวของคุณออปชั่นผู้จัด
ค่ะ โอ้โห
นะคะแห่งดูมันดิและมันดีเวิร์กนะคะต้องบอกว่าทุ่มงบกว่า สามสิบ ล้านเลยนะคะเพื่อจัดทำโปรเจกต์ซีรีส์ค่ะ
โอ้ โอ้โห
สามเรื่องสามรสด้วยกันนะคะสำหรับคุณออปชั่นค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องนี้เลยพี่เจตคนกลางนิ่งเฮียก็ว่าซื่ออย่าเล่นกับอานนท์นะคะซึ่งต้องบอกว่านักแสดงคับคั่งมากค่ะ
อืม เยอะมากอ่ะจะเป็นยังไง
อืมนะคะ เป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
อืม
เมื่อไม่กี่วันเนาะก็ได้มีการประกาศโปรเจกต์ Mandee Work ไปนะครับก็จะมีเรื่องนิ่งเฮียก็หาว่าซื่อเรื่องพี่เจตคนกลางแล้วก็อย่าเล่นกับอานนท์ครับก็เป็นโปรเจกต์จริงๆที่เราแบบเตรียมมาเป็นปีเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็ต้องถ่ายทำแล้ว on air ในปีนี้แต่สถานการณ์เนาะเกิดแบบนี้ขึ้นก็ก็เลยเลื่อนนิดนึงแต่ตอนนี้สถานการณ์เขาค่อนข้างที่จะเปิดให้เราแบบทำอะไรได้มากขึ้นครับก็เลยประกาศว่าโอเคสามเรื่องที่เราจะทำ on air ปีหน้าแน่นอนครับใช่แต่จริงๆแล้วเราเราจะเปิดแค่ทีละเรื่องแต่ด้วยความที่แบบสถานการณ์เกิดขึ้นเนาะมันก็เลยกระจุกกันซึ่งไม่เป็นไรเราก็เลยประกาศพร้อมกันไปเลยครับผมจริงๆเริ่มต้นมาจากต่อยอดมาจากตอนที่เราทำครั้งที่แล้วเนาะ วาย อาร์ ยู นะฮะเราก็จริงๆตอนนั้นก็เป็นอะไรที่เราแบบว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งเราก็ก็คือเกินคาดแล้วก็เลยคิดว่าโอเคเราก็อยากจะต่อยอดตัวเองในการทำซีรีส์ทีนี้อย่างตอน วาย อาร์ ยู เนี่ยเราเราทำแบบไม่ได้ทำมาจากนิยายเนาะทำมาจากการที่เราคิดไอเดียขึ้นมาแล้วให้นักเขียนเขียนทีนี้เราก็อยากจะลองดูบ้างเอ้ยถ้าเกิดเราเอานิยายมาทำจะเป็นยังไงบ้างนะฮะแล้วก็ไป research มาว่าแบบนิยายเรื่องไหนที่แบบเหมาะกับการเป็นซีรีส์แล้วก็ค่อนข้างที่จะเข้ากับ character เด็กในมือเราครับก็เลยเลือกเป็นสามเรื่องนี้เลยครับผมเยอะมากๆแน่นอนเพราะว่า วาย อาร์ ยู เนี่ยอย่างที่ผมแบบคนที่ติดตามดูมันดิและมันดีเวิร์กนะฮะจะรู้เลยว่าโหผมดราม่ามากกับเรื่องนั้น <laughs> ค่อนข้างที่จะแบบเจออะไรเยอะมากแล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นบทเรียนเราเยอะมากๆเลยครับทั้งทั้งแบบทั้งตัวเราเองหรือว่าอุปสรรคหลายๆอย่างที่ไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวเราอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวเราเองเนี่ยง่ายสุดเพราะเรารู้แล้วโอเคเราผิดพลาดเรื่องอะไรเอ่อเราอาจจะประมาทเรื่องอะไรอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าครั้งเนี้ยเราค่อนข้างที่จะแบบระมัดระวังมากๆที่จะแบบไม่อยากให้มันเกิดเหตุการณ์ที่เรารู้สึกว่าเออมันอาจจะทำให้เรารู้สึกแบบ fail หรืออะไรอย่างเงี้ยครับอืมก็ อ่าถ้าเอาง่ายๆเลยเช่นเรื่องการลงทุน ตอน วาย อาร์ ยู ผมลงทุนเยอะมากแล้วมันมันเสียเปล่าด้วยซ้ำเพราะว่าเราด้วยความที่เราใหม่เนาะเรามีอะไรเราก็จัดเต็มเอานี่เอานั่นไปก่อนแล้วด้วยความที่เหมือนตอนนั้น วาย อาร์ ยู ก็ช่วงโควิดด้วยสปอนเซอร์ก็มีถอดออกไปทำให้เราเหมือนว่าการบริหารเงินของเราแบบมันค่อนข้างจะแบบว่ามีปัญหาเพราะเราค่อนข้างที่จะจัดเต็มกับมันเออแต่ว่าเรื่องเนี้ยถามว่าเราก็ไม่ได้ไม่จัดเต็มนะเราก็จัดเต็มแต่เราค่อนข้างที่จะแบบว่ารู้ตัวเองว่าโอเคเรา เราจะระดับไหนเราจะไม่ได้แบบว่ามุทะลุเหมือนเดิมแล้วแต่เราก็จะพยายามแบบให้มันดีที่สุดเพราะเราก็อยากจะทำ ซีรีส์ออกมาให้คนรู้สึกว่าชื่นชมโดยเฉพาะเรามันไม่ใช่ไม่ใช่เป็นค่ายใหญ่โตเหมือนคนอื่นเขาเนาะเราก็ต้องสู้ในแง่ของคุณภาพอะไรเงี้ยครับอืมคือผมมองว่า อ่าเรารู้ผมรู้สึกผมเป็นคนดูซีรีส์เยอะเหมือนกันแล้วเราก็รู้สึกว่าเออเราอยากให้ซีรีส์ของเราอ่ะมันเทียบเท่าหรือไปแตะๆของซีรีส์เกาหลีนิดนึงเพราะว่าซีรีส์เกาหลีเราจะชัดเจนเลยว่า production เขาดีมากอะไรเงี้ยเราก็เลยค่อนข้างที่จะแบบซีเรียสเรื่องนี้เหมือนภาพสวย sound ดีอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าเราจะไม่แบบดูเรื่องบทเรื่องการแสดงนะก็ดูดูคู่ไปด้วยกันแต่เรารู้สึกว่าแบบ น้อยคนละกันไม่ใช่ว่าทุกคนไม่ทำนะเรารู้สึกว่าน้อยคนเขาอาจจะไม่ได้มาซีเรียสเรื่องนี้มากเขาอาจจะในเรื่องอื่นแต่เรารู้สึกว่างานภาพกับงาน งานเพลงหรืออะไรเงี้ยมันเป็นศิลปะแล้วเราเราเป็นคนเสพอะเออเราก็เหมือนพยายามมองตัวเองว่าถ้าเราเป็นคนดูเราอยากจะเห็นอะไรเนาะประมาณนั้นครับ โอ้โห อย่างตอน วาย อาร์ ยู ก็เยอะนะแบบสิบปลายๆเลยอ่ะอืมแต่ว่าอย่างเรื่องเนี้ยครับก็ก็วางไว้แปดหลักทุกเรื่องแต่ว่าอาจจะต้นๆ <laughs> อาจจะไม่ไปแตะปลายแล้วก็เราลองลองดูว่าจะเป็นยังไงฮะ
โอ้โห
เออสามเรื่องไม่มีแม่สักเรื่องเลย <laughs> เออ
เขา <laughs> เป็นซีรีส์วายเป็นซีรีส์แบบว่าแนวใหม่อะไรอย่างงี้
ไม่ใช่ แม่ก็เล่นได้
เล่นได
ซีรีส์ก็เล่นสายวายก็เล่น
้ เราใส่บายเราได้ใช่ไหมล่ะ
ได้สิหญิงรักหญิงจูบหญิงได้ว้าย
เอาดีๆ ไม่ไม่ใช่เขาเอาซีรีส์วายกับซีรีส์ผู้ชา
เออ เออเออรอรอรอแต่งเป็นชายฮะได้ไหม
ย โอ้นะคะ ไม่ได้ไม่ได้ เราแต่งไม่ได้แม่แล้วนะคะนักแสดงเยอะแยะมากมายเลยคุณผู้ชมค่ะเขาบอกว่าต้อง
<laughs> อ่ะ
on air ภายในปีนี้ด้วย แต่ว่าสถานการณ์เนี่ยก็เลยทำให้เลื่อนออกไปนั่นแหละก็ตอนนี้ก็เปิดตัวมา
ค่ะ
สาม เรื่อง สามรสนะคะเพราะฉะนั้น
อืม
ปีหน้าน่าจะได้ชมกันนะคะ ตอนนี้ตนก็แบบว่าค่อนข้างระวังเหมือนกันเพราะว่าการลงทุนที่ทุ่มงบ สามสิบ ล้านนี่ก็คือเออ
โอ
นะคะเขาบอกว่าพยายามทำออกมาให้ดีที่สุด
้
ตนไม่ใช่ค่ายใหญ่ แต่ก็ต้องสู้ในแง่ของคุณภาพโดยเฉพาะกับ
อ๋อ
production แต่ก็มองว่าอยากให้ซีรีส์เนี่ยไปเทียบเท่ากับซีรีส์เกาหลีนะคะ อย่าให้แบบว่าอย่าอย่าไปมองถึงขนาดนั้น
อืม
ดังนั้นภาพจะสวยเพลงก็ต้องดี แต่ก็ไม่ทิ้งเรื่องบทที่ต้องดี ค่า production ก็วางไป แปด หลักเหมือนกัน
โอ้โห
นะคะ อันนี้ให้มันเทียบเท่าให้มันไอ้นี่ไปเลยไง คือต้องบอกว่าซีรีส์ไทยตอนนี้มันมีการพัฒนาแล้วก็เออมั่นมันมันมีการทำเหมือนแบบเฮ้ยมันมันดีขึ้นนะ
อ่ะ ใช แล้วก็บอกว่าดูแล้วก็เพลินนะคะ
ค่ะ
คนที่คุ้มค่าที่สุดนะคะก็คือคนดู
ค่ะ ใช่แล้ว
คนดูนี่แบบอยู่หน้าจอสบายๆเลยค่ะ